วัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ที่ให้เกียรติติดตามทุกท่านเลยนะครับผมครับ วันนี้ผมก็มีรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งคันมานำเสนอครับ เป็นรถคูโบต้า 50 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 60 ครับผม คันนี้ก็มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ เป็นดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนหลังนะครับผมคันนี้ รถก็สวยเดิมนะครับ ภายในนะครับผมส่วนภายนอกก็เก็บสีเก็บสภาพให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนใบหลังคาใหม่นะครับทำสีกระทะล้อทำสีดันดินนะครับ แล้วก็ทำสีตัวเปลือกนะครับผม ส่วนสีเครื่องนะครับภายในนะครับผมยังไม่ทำสีนะครับ ตัวนี้ยังเป็นแป๊บไฮดรอลิกเดิมครับ เครื่องเกียร์เดิมทุกจุดนะครับผม อันนี้ก็เก็บงานได้ 90%นะครับ เก็บงานพร้อมใช้ครับผม ยางใหม่สี่เส้นนะครับผมคันนี้ เป็นยางดันลอปครับ ยางใหม่สี่เส้น เดี๋ยวก็มาทดลองไถนานะครับผม เปิดฟ้าเปิดฟ้า ขึ้นได้ โอเคนะครับผม น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะผมคันนี้ครับ ไม่มีไอครับเครื่องดีครับผม ครับชั่วโมงขึ้นปกติครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ6 โมงแล้วครับผม มืดแล้วครับ ครับยางใหม่4 เส้นแล้วคันนี้คุ้มๆนะครับ 459,000 บาทครับคันนี้ เช็คใหม่พร้อมใช้งานครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะครับผม สีเดิมครับไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอนครับผม ครับสติกเกอร์ใหม่ครับผม สติกเกอร์ก็ใหม่ทุกจุดนะครับ รถสวยๆครับผมเก็บงานพร้อมใช้ครับ ครับเป็นคูโบต้า L5018 นะครับผมหรือ 50 แรงครับ คันนี้ก็ เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับของคูโบต้าครับผม ปี 60 ครับคันนี้ เดิมๆครับ ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มสุดนะครับคันนี้ ก็อุปกรณ์2ชิ้นเหมือนกันนะครับเป็นดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับผมคันนี้ ตอนที่เวลาไถมีเสียงดังก็ นะครับเสียงคือโซ่ข้างมันตึงนะผมเสียงโซ่ข้างตึงครับ มันก็เลย มีเสียงนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ พี่ๆเพื่อนๆหรือลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ รถแทรกเตอร์มือสองครับไม่ว่าจะเป็นยันม่าหรือคูโบต้าครับผม ก็ลอง ทักแชทหรือโทรสอบถามได้ครับที่เบอร์ 0637406783 นะครับ 0637406783 ครับ ก็คันนี้ก็ส่งฟรี300 กิโลครับผมส่งฟรีก็ลูกค้าธกสนะครับ เฉพาะลูกค้าเงินสดและลูกค้าธกสครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ รถสวยๆครับผมฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับผม